เอาเลย
กราบนมัสการพระมหาวิจิตรพุทธธรรมโมพุทธวธรรมโมนะครับผู้ให้ทำการสอน วิชาปรัชญาสังคมและการเมืองนะครับ วันนี้ก็กลุ่มพวกผมเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับ จะมานำเสนอเรื่อง วิพากษ์การเมืองนะครับ จะพูดถึงการเมืองใช่ไหมครับการเมืองของแต่ละคนเนี่ยครับอาจจะเป็นแบบว่าการเมืองในรูปแบบการปกครองนะครับ
สาวิการก็ดูเวลาให้เพื่อนด้วย
ครับการเมือง
ถึงช่วง
นะครับแบ่งได้หลายอย่างนะครับ ก็คือว่าแบ่งเป็นกลุ่มนะครับ ผมจะยกมาแค่ บางกลุ่มนะครับ ที่ไป ศึกษาค้นคว้ามาก็จะมีประมาณแค่6กลุ่มนะครับ6กลุ่มใหญ่แบ่งกับสามเณรจิตศาสตร์คนละ3นะครับ ก็กลุ่ม6กลุ่มแรกนะครับ ก็กลุ่มแรกเนี่ยครับว่าด้วยเรื่องของ <coughs> การเมืองที่เป็นเรื่องของอำนาจครับ เป็นแบบว่าการใช้อำนาจที่แบบว่าเด็ดเดี่ยวนะครับ แบบว่าเป็นการแบบว่าบังคับให้ทำสิ่งไหนก็ต้องทำสิ่งนั้นนะครับ โดยเป็นการต่อสู้กันนะครับ เพื่อใช้อำนาจนะครับ และก็อิทธิพลในการเมืองไปด้วยครับ เป็นการทำเหมือนกิจการของการเมืองครับ แล้วก็ มันจะมีคำนิยามครับนิยามของคนคนหนึ่งนะครับ ก็ ชื่อว่าเพนน็อกและก็สมิธนะครับ ที่เขา นิยามมานะครับ กล่าวคือว่า เป็นการเมืองเนี่ยครับ การเมืองเนี่ยครับหมายถึง สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับอำนาจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับสถาบันและก็องค์กรในสังคมเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับและก็มีอำนาจครับ ในการครอบคลุมสังคมนั้นๆนะครับ ในการสถาปนาและก็ทำนุบำรุง สังคมนั้นด้วยครับ แล้วทำให้สังคมนะครับ ก่อตั้งขึ้นมามีความเป็นระเบียบ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็ใช้อำนาจเนี่ยเพื่อจุดประสงค์ที่ทำให้เรา อยู่ร่วมกันนะครับ สมาชิก <coughs> ในสังคมเนี่ยครับมันจะเกิดผลขึ้นมา แล้วก็ทำให้เป็นรูปเป็นร่างว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยครับเป็นยังไงสิ่งที่เราทำเนี่ย ได้ผลยังไงอย่างนี้นะครับ แล้วก็อำนาจเนี่ยครับ เป็นความแบบว่าประนีประนอมใช้ความคิดร่วมกันครับไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะครับ เป็นเหมือนว่าบอกต่อกันว่าอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งนิยามนะครับ อีกหนึ่งนิยามเนี่ยครับของการเมืองเนี่ยครับก็คือว่าการครอบคลุมและช่วยทำให้เห็นภาพเกี่ยวกับอะไรครับ เห็นภาพเกี่ยวกับการเมืองของบุคคลนะครับ บุคคล ในสังคมนะครับ ได้แก่อันนี้ก็คือว่าผมเพิ่งทำข้อสอบไปนะครับชื่อว่า ณรงค์ สินสวัสดิ์นะครับณรงค์ สินสวัสดิ์นะครับ เป็นคนที่ว่ามีนิยามเกี่ยวกับเหมือนเขาได้กล่าวไว้นะครับ กล่าวไว้ว่าการเมืองนะครับ เป็นการต่อสู้ช่วงชิงแย่งชิงกันนะครับ แล้วก็เป็นแบบว่าการรักษานะครับ การรักษาไว้ซึ่งอำนาจและก็การปกครองในการเมือง เป็นอำนาจในการปกครองเป็นอำนาจในการปกครองด้วยนะครับ โดยที่อำนาจของการเมืองนะครับ หมายถึงอำนาจที่ใช้ในการวางนโยบายในการบริหารประเทศนะครับ แล้วก็ เป็นอำนาจที่แต่งตั้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเพื่อช่วยในการ บริหารประเทศแล้วก็เป็นผู้นำในการปฏิบัติไปครับ อำนาจที่ใช้ในข้าราชการ งบประมาณก็ อีกส่วนหนึ่งครับเป็นอื่นๆไปอันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกที่จบไปนะครับต่อไปเป็นกลุ่มที่2ครับ กลุ่มที่2เนี่ยนะครับเขาจะมองว่าการเมืองเป็นเรื่องของการจัดสรรนะครับจัดสรรเกี่ยวกับอะไรครับจัดสรรเกี่ยวกับทรัพยากรของรัฐนะครับหรือสิ่งที่มีคุณค่าทางสังคมนะครับ <coughs> ดังเช่นมุมมองของบุคคลนี้ครับบุคคลนี้ก็คือว่าอิสตันนะครับอิสตันเนี่ยครับได้อธิบายนะครับได้อธิบายไว้ว่าการเมืองนะครับเป็นการใช้อำนาจหรือว่าหน้าที่ในการจัดสรรหรือว่าจัดแจงกลุ่มนั้น ให้มีสิ่งที่มีคุณค่าต่างๆกันครับให้มีแบบว่าคุณค่าต่างกันไปนะครับ <coughs> แล้วก็ให้สังคมนั้นมีคุณธรรมด้วยครับ ความหมายของปรัชญาความหมายของการเมืองเบื้องต้นนะครับก็คือว่าเหมือนที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ครับเป็น นิยามที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากสำนักพหุนิยมครับ แล้วก็ เราจะสามารถใช้ความหมายนะครับใช้ความหมายของการเมืองดังกล่าวได้ก็ต่อเมื่อที่เรา เหมือนว่าได้รับผลกระทบหรือว่ายอมรับในกติกาหรือว่าข้อบังคับที่เขากำหนดมาให้นะครับ เมื่อเราเห็นดังนั้นเราก็จะแบบว่า มีการปฏิบัติตามเรา ประพฤติตามมีคุณธรรมที่เขาตั้งมาให้นะครับ
ช่วยกันด้วย
ผ่านไปกี่นาที
นั่งเป็นหุ่นนั่นนะ
เหลือหนึ่งสิต่อมานะครับกลุ่มที่3 ครับ
นั่งเป็นหุ่น
ครับไป กลุ่มที่3นะครับก็คือว่า ในเรื่องของกลุ่มที่3นะครับเขาก็จะพูดว่าการเมืองเนี่ยครับเป็นเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ ขัดแย้งทาง เขาเรียกอะไรครับใช้การใช้ทรัพยากรอย่างมากโดยที่แบบว่าไม่ได้คำนึงว่าการใช้ทรัพยากรนี่มันแบบสิ้นเปลืองไหมการใช้ทรัพยากรเนี่ยครับมันมีจำกัดไหมเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเวลาเราใช้ทรัพยากรเนี่ยมันต้องใช้ให้พอดีครับ <coughs> การเมืองจึงเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในสังคมนะครับ ตกลงกันในสังคมแล้วก็จะทำให้ไม่เกิดความขัดแย้งครับในสังคม การเมืองเป็นการใช้ลักษณะนี้โดยการแบบว่าเหมือนโต้แย้งกันพูดคุยกัน ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่มีแบบว่าสมมุตินะครับถ้าแบบว่าไม่เกิดเรื่องวุ่นวายในสังคมเนี่ยก็จะไม่มีข้อขัดแย้งหรือว่าข้อแบบว่ากังขาทำให้เราแบบว่าตกลงกันเหมือนที่ ท่านพระอาจารย์วิจิตรเคยบอกนะครับเวลาอยู่ด้วยกันก็ต้องเหมือนว่าวิวาทกันคุยกันแบบว่า ทำแบบว่าทำความเข้าใจกันมีทะเลาะกันบ้างมีพูดมีคุยกันบ้างเพื่อปรับความเข้าใจและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับผมครับก็ กลุ่มที่3จบแล้วครับต่อไปก็เป็น สามเณรจิตติศักดิ์สาวิกันต่อเลย
ครับผมสำหรับกลุ่มที่ 4 นะครับ